สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องของเรานะคะวันนี้ก็มีตัวเลขสวยๆมาฝากทุกท่านอีกเช่นเคย 16 มิถุนายน 2565 นี้เลขนี้จัดว่าเด็ดตาทองงิ้วลายซึ่งเป็นที่โด่งดังและฮือฮามากนะคะสำหรับตาทองงิ้วลายมาทุกยุคทุกสมัยคลิปนี้ทำขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะคะทุกคนค่ะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟังหลายๆคนรอคอยเลขขันน้ำมนต์ของตาทองงิ้วลาย คุณล่ะคะส่องเห็นเป็นเลขตัวไหนถ้าดูไม่ออกนะคะตามแผงลอตเตอรี่ที่วัดสว่างอารมณ์ซึ่งไปที่เดียวครบทุกอย่างนะคะเขาก็จะเขียนติดป้ายไว้ตามแผงลอตเตอรี่นะคะว่าเป็นเลข453และ1011และเลขกำลังวันของวันพฤหัสบดีงวดนี้จัดว่าเด็ด147นะคะ147อ่ะเลขขันน้ำมนต์เนี่ยก็คือแบบตาใครตามันนะคะตาดีได้ตาร้ายเสียนะคะชอบตัวไหนก็ซื้อตัวนั้นนะคะอ่ะก็เป็นอะไรที่แบบว่าใกล้วันประกาศผลฉลากกินแบ่งรัฐบาลเนาะตัวเลขก็เริ่มหลั่งไหลกันมารัวๆนะคะขอให้ท่านโชคดีค่ะอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะขอบคุณค่ะ